สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู 3M นะครับ 3M ตัวแรงเลยนะเนี่ย ทีเด็ดทีเด็ด ลั่นปัตตภีครับผมเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูอะไร เล่นใหญ่ดูท่อครับดูท่อ แน่นหน้าอกเลยอะ ไม่เดี๋ยวไม่ แน่นหน้าอกเลยอะชิบหาย เฮีย แน่นหน้าอกเลยอะ เนี่ยแล้วเสียกุ๊กนะครับ สุดจัด แน่นหน้าอกเลยเฮ้ย ทำไมคนเป็นโรคหัวใจยืนข้างๆไม่ได้นะอย่าไป
ถ้าแม่บอกหัวจัง สถานเลยแล้ว
ผ่านคนแก่ยืนอยู่ข้างทางนี่กดไม่ได้เลยนะ หัวใจวายตายเลยเนี่ย สุดจัด อ่ะดูขึ้นบ่อครับ ฮะ ไปเลย โอ้ยยังสูงครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ